เจริญพรสาธุชนญาติโยม ที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของ ปรากฏการณ์ทางจิตเนาะก็คือหมายถึงว่า จิตที่มันปรุงแต่งเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะแล้วเราจะดับมันไปได้ด้วยอะไรนะ และประโยชน์สูงสุดของการเข้าไปรู้จัก กับ ความคิดหรือว่าจิตปรุงแต่งเนี่ย มันจะทำให้เกิดประโยชน์อะไร เนาะทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าอันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่า จิตที่มันปรุงแต่งเนี่ยมันเกิดจากอะไร นะจิตที่ปรุงแต่งเนี่ยมันเกิดจากเจตนาคิดเนาะเจตนาคิดนี่ก็คือสังขารนั่นแหละนะ ไอตัวสังขารเนี่ยนะมันทำให้ มันผลักดันให้ตัววิญญาณเนี่ย นะ ตัววิญญาณเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ฉายหนังต่างๆเนี่ยนะ มันก็ผลักดันให้ตัววิญญาณเนี่ย นะไปควานหารูปนะหารูปในสัญญาเนาะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย นะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยความคิดต่างๆจิตปรุงแต่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ล้วนแล้ว มันเคยถูก memory ไว้ในสัญญาหมดแล้วก็คล้ายกับม้วนฟิล์มเนาะ ม้วนฟิล์มต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย วิญญาณตัวเนี้ยมันก็จะไปหา คิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันก็จะไปหาเรื่องนั้นในสัญญา ในสัญญาออกมานะฮะ ทีนี้พอมันไปหาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะฉายแสงออกมา ตัวที่ฉายแสงออกมาก็คือตัววิญญาณนั่นแหละตัวฉายแสงออกมาเนี่ย นะครับ ทีนี้พอมันฉายแสงออกมาปุ๊บเนี่ยธรรมชาติของวิญญาณเนี่ยมันจะต้องหาที่ยึดเกาะ อารมณ์ใช่ไหมฮะ มันก็จะหา ส่องแสงออกไปว่ามันจะไปฉายถูกอะไรได้บ้างนะครับตรงนี้สำคัญมากถ้าเกิดว่ามันฉายออกไปแล้ว มันไม่ถูกอะไรเลยเนี่ย นะความสว่างเนี่ย นะมันไม่ไปยึดเกาะกับอะไรเลยเนี่ยนะรูปมันก็จะไม่เกิด นะเห็นไหมเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าไม่ไปยึดเกาะกับอะไรก็ไม่เกิดนามรูปหรือว่ารูปนะครับสัญญาก็ต้องมีรูปเหมือนกันถ้าสัญญาไม่มีรูปเกิดขึ้นก็ไม่มีที่ยึดเกาะนะครับไอ้แสงของวิญญาณที่ฉายออกไปเนี่ยเมื่อมันไม่มีรูปปุ๊บนะครับมันก็หดกลับคืนนะครับมันก็หดกลับคืน ในขณะที่นั่งสมาธิเนี่ยมันมีแสงออกมาจริงๆนะไม่ใช่พูดเล่นนะครับแต่ไอ้แสงตัวเนี้ยไม่ใช่แสงจากวิญญาณแต่เป็นแสงของฌานนะครับของฌาน นะครับ ทีนี้มันหดกลับคืนไปนะ หดกลับคืนไปพอมันหดกลับคืนไปปุ๊บรูปมันไม่เกิดนะครับเมื่อรูปมันไม่เกิดปุ๊บ ก็แสดงว่าสัญญาเนี่ยทำงานไม่เต็มที่ใช่ไหมครับพอสัญญามันทำงานได้ไม่เต็มที่มันก็ดับลงพอสัญญาดับลงวิญญาณมันก็นิ่งเฉยของมันนะครับ แสงจะส่องออกหรือว่าส่องเข้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไม่เกิดรูปขึ้นมาก็ไม่เกิดปรุงแต่งนะครับการไม่ปรุงแต่งนั่นเอง ทำให้เป็นสุญญตสมาธินะครับคือความว่างนั่นเอง นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันส่องไปโดนฉากอะไรบางอย่างล่ะ นะครับเมื่อมันส่องไปโดนฉากอะไรบางอย่างมันก็จะเกิดเป็นรูปขึ้นมา ไอ้รูปตัวนี้แหละนะครับที่ทำให้ไอ้ผู้รู้ผู้เห็นเนี่ยผู้ดูผู้สังเกตการเนี่ย มีเวทนาขึ้นมานะครับพอเราเห็นรูปปุ๊บเนี่ยรูปที่ชอบใจนะครับเมื่อเราเห็นรูปที่ชอบใจเราก็เกิดความสุขเมื่อไม่เห็นรูปที่ชอบใจก็เกิดความทุกข์ นะหรือว่ารูปที่มันไม่เกิด การปรุงแต่งมันก็เฉยนะครับหรือการเฉยอีกอย่างหนึ่งก็คือการเฉยแบบโมหะนะฮะก็คือไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็เลยไม่สนใจเหล่านี้เป็นต้นนะ ก็เกิดเป็นเวทนาเมื่อเกิดเป็นเวทนาก็เกิดเป็นตัณหานะครับตัณหาก็คือการยึดติดยึดมั่นถือมั่นในรูปเนาะ ความพอใจในรูปนะครับความพอใจในรูปความไม่พอใจในรูปนะ เมื่อเกิดความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นมันก็เกิดความยึดมั่นถือมั่นนะไอ้ตัวยึดมั่นถือมั่นนั้นเรียกว่าอุปทาน เนาะยึดมั่นถือมั่นในรูปถ้ายึดมาก มันก็จะถ้ายึดบ้างไม่ยึดบ้างนะมันก็จะเป็นภพ แต่ถ้ามันยึดมากเลยมันก็กลายเป็นชาติคือมันเกิดละเกิดใหม่ละชราก็เกิดคือ พอมันฉายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยสัญญาก็ทำงานอยู่ตลอดใช่ไหมครับสัญญาก็ทำงานอยู่ตลอด วิญญาณก็ทำงานอยู่ตลอดสังขารก็คือไอ้ตัวที่ทำให้ทุกอย่างทำงานได้ปกติเนี่ยมันก็ทำงานอยู่ตลอดนะครับวิญญาณก็ฉายมีหน้าที่แค่ฉายอย่างเดียวใช่ไหมครับ ไอ้ตัวฉากยังอยู่เนี่ยนะครับนะ มันก็ทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆความชราของจิตมันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับเมื่อไหร่ที่มันยังทำงานอยู่ความชราก็เกิดขึ้นแต่เมื่อไหร่ที่ตัวสัญญาเนี่ยมันฉายมันหมดละม้วนฟิล์มเนี่ยมันหมด เรื่องมาแล้วนะครับ มันก็เกิดมรณะขึ้นมาคำว่ามรณะก็คือรูปดับ ไอ้ความดับเนี้ยนะครับ แต่ถามว่าความดับแบบนี้เนี่ยนะ มันเป็นดับที่ไม่ได้เกิดปัญญาเมื่อมันความดับมันไม่เกิดปัญญามันประกอบด้วยตัณหาอยู่ใช่ไหมครับ มันก็เกิดทุกขโทมนัสขึ้นมาคำว่าโทมนัสตัวนี้ก็คือ ต้องการจะคิดอีกนั่นแหละพอต้องการจะคิดอีกสังขารใช่ไหมครับสังขารคือเจตนาจะคิดก็เกิดขึ้นพอสังขารเจตนาจะคิดเกิดขึ้นมันก็ดันวิญญาณอีกเหมือนเดิมดันวิญญาณขึ้นมาควานหาสิ่งต่างๆในสัญญา พอดันควานหาสิ่งต่างๆในสัญญา เจอแล้วใช่ไหมครับวิญญาณมีหน้าที่ฉายสัญญาก็เอารูปออกมา ฉายโดนฉาก ก็มันก็เป็นปรากฏการณ์เดิมเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ทีนี้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราดึงสัญญาออกได้สัญญาที่มีรูปออกได้นะครับ วิญญาณก็หายไป หรือ ไม่ใช่วิญญาณหายนะครับถ้าสัญญาดึงสัญญาที่มีรูปออกได้นะครับรูปก็ไม่มี เนาะ เราดึงฉากออกได้นะรูปก็ไม่มีนะแสงมันก็ส่องไปเรื่อยๆส่องไปเรื่อยๆส่องไปเรื่อยๆไม่มีรูปเนาะ ตัววิญญาณเอง นะฮะ เมื่อไม่มีรูปมันก็ไม่มีเวทนาใช่ไหมครับไม่มีตัวเวทนา นามรูปไม่เกิดเวทนาก็ไม่เกิด เห็นไหมฮะ เมื่อเวทนาไม่เกิดสัญญาไม่เกิดมันก็เป็นความว่างแล้วบัดนี้ มันก็มีตัววิญญาณเฉยๆส่องออกมาก็ไม่โดนรูปไม่โดนฉาก ไม่โดนฉากมันก็ไม่เกิดรูปเมื่อไม่เกิดรูปมันก็เป็นแสงรู้เฉยรู้เฉยนั่นแหละคำว่าสุญญตามันก็เกิดสุญญตาสมาธิก็เกิดกว้างขวางออกกว้างขวางออกไปนะครับ ก็ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นแหละมันถึงรู้สึกว่างว่างเฉยนะครับว่างเฉยนะครับดับทั้งสัญญาและ ตัวเวทนาไป ให้ได้นะครับก็เป็นความดับนะครับ นั่นแหละนะทีนี้พอไอ้ตัวว่างเฉยมันเกิดนั่นแหละความคิดมันก็ ดับไปด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะดับถ้ามันดับอย่างเงี้ยคือเรายังไม่เข้าใจว่ามันมีตัวสังขารที่เข้าไปผลักดันเนี่ยเขาเรียกว่าเจตนาที่ทำให้สัญญา ทำให้วิญญาณไปผลักดันวิญญาณ ไปควานหาสัญญาเนี่ย เมื่อเราไม่รู้จักสังขารตัวเนี้ยนะครับมันก็จะเกิดอยู่เรื่อยๆพอมันเข้าถึงจิตเดิมแท้ก็คือมีวิญญาณล้วนๆเนี่ยก็เป็นจิตเดิมแท้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า ตัววิญญาณตัวนี้มันยังมีตัณหาอยู่นะครับมันปะปนด้วยตัณหาคือความพอใจไม่พอใจรวมทั้งเมื่อมันมีความพอใจไม่พอใจอยู่มันก็มี อวิชชาใช่ไหมครับยังมีอวิชชาอยู่เมื่อยังมีอวิชชาอยู่นะครับ ไอเจตนาที่จะไปควานหารูปมันก็เกิดอีกนะครับ เจตนาควานหารูปก็คือสังขารก็เกิดอีกนะครับ ทีนี้ เวลาเราจะรู้ทันเนี่ยนะครับเมื่อความคิดเกิดขึ้นหมายถึงรูปเกิด เราต้องพิจารณาอย่างนี้ว่าโอ้รูปตัวนี้มันปรากฏขึ้นเนี่ย ได้ด้วยวิญญาณเป็นผู้ฉายสัญญา เป็นผู้ให้รูปมามันประกอบด้วยสิ่งเหล่านี้ เนาะพอมันรู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย นะครับพอมันรู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันเห็นองค์ประกอบก็คือเห็นจิตในจิตเนาะ พอเห็นจิตในจิตเห็นองค์ประกอบของมันปุ๊บเนี่ย นะ อวิชชามันก็เริ่มจางคลายนะครับวิชาก็เกิดขึ้นเมื่อวิชาเกิดขึ้นปุ๊บ มันก็เกิดเป็น เวทนามันก็ดับนะครับรูปมัน ก็ดับนะครับ รูปมันดับเพราะว่ามันรู้จักวิญญาณกับสัญญาเนาะ นั่นแหละ นะครับ ทีนี้ เราก็ต้องพิจารณาอย่างนี้ว่า นะครับ ถ้าเกิดว่านะเจอรูปนะเมื่อรูปเกิดขึ้นปุ๊บเราก็พิจารณาตลอดตลอดตลอดอย่างนี้นะครับ ตัณหาในรูปมันก็หายไปคือความพอใจไม่พอใจในรูปก็หายไปเพราะว่าเราเข้าใจนะครับคือตัววิชามันมาคือเข้าใจว่าอ๋อมันก็เกิดกับวิญญาณกับสัญญานี่เองเนาะพอเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บมันก็หยุดนะครับ ทีนี้พอมันฉายไปเรื่อยๆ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 เรารู้องค์ประกอบของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เมื่อรู้บ่อยๆเข้าเนี่ยเจตนามันจะหยุดทันทีไอ้เจตนาคิดนั่นแหละตัวสังขารมันก็หยุดโดยอัตโนมัตินะครับเพราะตัวอวิชชามันถูกตัดออกตัวอวิชชาถูกตัดออกเพราะมันรู้ว่าสัญญาและวิญญาณเนี่ยมันทำงานทำให้เกิดรูป นั่นแหละคือตัววิชานะครับพอวิชาหรือปัญญามันเกิดอวิชชาก็ดับลงพออวิชชาดับลงสังขารก็หายไป เมื่อสังขารหายไปก็ไม่มีเจตนาที่จะไปผลักดันวิญญาณให้ควานหารูปในสัญญานะครับ เมื่อไม่มีการผลักดันวิญญาณให้ควานหารูปในสัญญาก็ไม่เกิดรูปขึ้นมานะครับเมื่อไม่เกิดรูปขึ้นมาเวทนาก็ไม่เกิดคือความสุขความทุกข์ความเฉยก็ไม่เกิด นะครับนี่เองจึงเป็นความว่างนะครับว่าความว่างก็เกิดขึ้นคำว่าความว่างเกิดขึ้นก็คือมีวิญญาณตัวเนี้ยอยู่โดดโดดเดี่ยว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 มีแสง ส่องออกมาก็ไม่เห็นนะครับไม่เห็นฉากก็เป็นวิญญาณโดดโดดเดี่ยวเดี่ยวเป็นสุญญตะสมาธิมีความว่างเป็นที่สุดมีความเห็น ในการเป็นอนัตตานะครับก็เกิดขึ้นความเห็นในการเป็นอนัตตาก็คือเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นมายาที่เกิดจากแสง ของวิญญาณเนี่ย มันไปฉายทำให้เกิดรูปนั่นเอง โลกนี้ทั้งโลกจึงกลายเป็น ความว่างใช่ไหมครับเป็นสุญญตาในที่สุดดังนี้นี่เองครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเราทั้งหลายเนี่ยพิจารณาอย่างเนี้ยในจิตของเราเวลานั่งสมาธิแต่ละทีเราก็พิจารณาอย่างนี้ความคิดเกิดขึ้นก็สังเกตความคิดเกิดขึ้นก็สังเกตสังเกตว่ามันเป็นสัญญามันเป็นวิญญาณนะครับความคิดที่เป็นรูปภาพเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเนี่ยก็รู้ว่าอ๋อนี่มันเป็นวิญญาณ ที่ถูกฉายขึ้นโดยการไปควานรูปในสังขาร พอรู้ โดยการไปควานรูปในสัญญาครับรู้อย่างนี้ปุ๊บ อวิชชาดับเลยครับ นะวิชาเกิดขึ้นทันที นะ เพราะฉะนั้นก็ลองนะครับให้ลองไปปฏิบัติดูเนาะเป็นสิ่งที่ง่าย จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากเนาะเมื่อเข้าใจแล้วมันก็เป็นเรื่องง่ายนะครับ ปฏิบัติคือขอให้เข้าใจเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันง่ายเลยแต่ถ้าไม่เข้าใจปุ๊บปฏิบัติไปมันก็ยังแบบ ข้องๆคาๆยังมีความวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยมี ความไม่เข้าใจบังเกิดขึ้นอยู่นะฮะก็ลองดูนะครับเอาไปปฏิบัติดูได้นะ